ข่าวเมาส์มันปากมาอีกแล้วเพจดังจุดประเด็นคู่รักพระนางส่อแววเลิกฝ่ายหญิงโพสต์เศร้า งานนี้ชาวเน็ตปาอักษรย่อกระหน่ำเรียกได้ว่าพักหลังๆวงการบันเทิงเต็มไปด้วยกระแสข่าวลือ ความลับใต้เตียงดาราที่เพจดังต่างๆ ออกมาฟาดคำใบ้แบบไม่เกรงใจคนดัง ซึ่งเป็นเรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้าง แต่ก็ทำให้ชาวขาเผือกต้องขยันทำงานสืบส่องอยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุดเพจดังเจ๊มอย 108 ขวัญใจของชาวเน็ตก็ได้ออกมาจุดประเด็นใหม่ว่ามีคู่พระนางคู่หนึ่งเหมือนส่อแววเลิกเพราะฝ่ายหญิงมักโพสต์เศร้า จึงวอนลูกเพจช่วยกันสืบด่วนๆ ไว้แรง ดาราสาวอินบทนัวเนียเปลี่ยนเรื่องปุ๊บเปลี่ยนคู่นัวปั๊บช็อกแรง วงในเปิดปมเลิกคู่รักลั่นฝ่ายชายแอบส่งเสียเด็กสาวนานนับปี ไว้ตายแล้วหลุดคำใบ้พระเอกดังชอบงัดน้องชายโชว์ต่อหน้า คู่รักพระนางส่อแววเลิกชาวเน็ตปาอักษรย่อกระหน่ำ ล่าสุดทางด้านเพจจอมแฉขวัญใจชาวโซเชียลอย่างเพจเจ๊มอย 108 ก็ได้ออกมาจุดเป็นข่าวเมาส์ของคู่รักพระนางคู่หนึ่ง ที่ดูเหมือนจะส่อแววเลิกว่า คู่รักพระเอกนางเอกคู่หนึ่งพักหลังๆดูเงียบเหงาผู้หญิงก็โพสต์เศร้าๆ มีแต่คนสงสัยเลิกกันหรือยังไหนพวก AX งอไปสืบมาหน่อยสิว่ายังไง ทำเอาชาวเน็ตลูกเพจของเจ๊มอยต่างก็แยกย้ายไปทำการบ้านพร้อมกลับมาปาอักษรย่อกระหน่ำ บางคนถึงกลับบอกว่าเห็นอักษรย่อแล้วรู้เลยว่าเป็นคู่ไหน อาทิตนนช ขอให้ไม่จริงชอบคู่นี้มากเลยจวผชน่าจะงานรุมไหมช่วงนี้เลยไม่ค่อยมีเวลา ขออย่าเป็นคู่นี้ ไม่อาโวจริงคู่นี้ผู้ชายก็ลงแต่รูปคนที่แสดงด้วยกันแบบจิ้นจิ้นจวแน่ๆเลยอีใจ คู่นี้สอบผ่านคู่รักช่องหนึ่ง จอกับบมหรือเปล่าไม่รู้นะเดา